สวัสดีครับพบกับผมนะครับปั่นปาจิงโกโกโก วันนี้ครับผมต้องไปออกกองที่สระบุรีนะฮะเดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพไปฝากเพื่อนๆนะ
สระแก้ว
เออสระแก้วไม่ใช่สระบุรีนี่มาเสียก๊อฟนะฮะแล้วก็ใครอีก เออนะฮะนี่นุ้งก๊อฟโดนัท
กับเซต้า
เป็น editor เหมือนกันนะคนนี้ไปดูว่ามีอะไรให้เล่นมั่งไป ครับระหว่างเรานั่งรถไปอะไรนะ
แก้ว
สระแก้ว
สระแก้วว่างนะไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเราจะมาหาอะไรทำ
อืม
เกมนะครับที่เราจะเล่นก็คือเกมชื่อว่า
ไม่มีชื่อ
เอ่อ
ยังไม่ได้ตั้งเลยอ่ะ
ยังไม่ตั้งชื่อ
ยังไม่ได้ตั้งนะก็คือเกมมันเล่นงี้จะให้แต่ละคนเนี่ยผลัดกันพูดชื่อสัตว์ที่อยู่ในทะเลนะฮะ
ใครผิดโดน ใครซ้ำโดน
เออมาใครเริ่มก่อน
โอ้
มา
ปลาดาว
มาน้ำ
เต่าทะเลหนึ่งสอง
การ์ตูนปลาการ์ตูน
โลมา
ปลากระเบน
ปลาฉลาม
ปลาหัว
เออ
ฉลามหัวค้อน
แพลงก์ตอน
อุ้ยเออแมงกะพรุน
หอยเม่น
ปานิโมปานิโมปานิโม
ไม่ซ้ำ
เอาสามสามไอ้ควาย
ไอสัตว์เอ้ ยไอ้เหี้ยสามรอบ
เปลี่ยนหัวข้อก็ได้นะ
อ่ะเปลี่ยนหัวข้อไปเลย
ผลไม้อ่ะ
เป็น เอ่อผลไม้อ่ะ
เอาผลไม้ผลไม้มา
มึงแพ้กูให้มึงก่อนเลยมึงอ่อน
แตงโม
ส้มโอ
ลิ้นจี่ที่หอ
เอาดีดีดิ
ลิ้นจี่
ส้ม
แอปเปิ้ล
แม่กู เอ่อขนุน
มะม่วง
ทุเรียน
น้อยหน่า
มังคุด
พุทรา
มะเฟือง
สับปะรด
ลำไย หนึ่ง สอง
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
ไปสัตว์ไปแล้วกูพูดนะฮะ
ไปแล้ว
กูจะเอาเวลาไหนไปฟังพวกมึงวะกูขับรถอยู่
โด นั่นแหละกูแพ้อีกรอบไปรอบสุดท้าย
เอาอะไรอ่ะ
ยี่ห้อรถ
เออย่อรถ
รุ่นรถรุ่นรถได้
มึงให้กูแพ้อ่ะ
เอาก๊อฟก่อน
มาด้าสาม
Honda City
มาด้าสอง
กาลาโด
Ranger
ซีวิก
อเวทาดอ
Camry
ฟอร์จูเนอร์
เอสามเอ็ด
เอ หนึ่งแปดศูนย์
ดีแม็ก
เอส แอล เค
เอ สาม เอ็ด เอ สาม เอ็ด เอ สาม เอ็ด
มึงเลย
มึงเอาไปตอนไหนวะ
กลัวไปละ
เล่นกันขำๆนะแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินนะหิว จะเที่ยงแล้วไม่จะเย็นแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อันนี้ครับวันนี้ก็จะมาแจกของน้องๆครับแจกเสร็จไปแล้วนี่ นี่เป็นไง The Snack เฟี้ยวอ่ะนี่ wristband The Ska นะครับเพิ่งออกมาใหม่เลยสองอัน เอามาแจกน้องๆแถวนี้ครับอยู่สระแก้วนะฮะอันแรกนะครับแจกนี่ครับ wristband The Ska ฟิล์มนะครับใครอยากได้ไปหาซื้อในแฟนเพจ
สิบหกนะสิบหก
เอาดีๆนะสิบหกนะ
สิบหกมานะบวก สิบสี่
อ่ะบวกสิบสี่นะ คิดไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
สามสิบ
มาหนึ่งว่ะ
มาหนึ่งนี่คนนี้คนแรกอ่ะรับเลยครับเดอะสกาฟิล์ม นี่ถอดให้กับมือเลยอ่ะต่อไปครับ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อันนี้พี่ต้องได้ อันเนี้ย
เดอะสแน็คดูบิดีบิดอมดูบิดีบิดิมดอม อันนี้ยากๆหน่อย
อันนี้อันนี้ยากหน่อยยี่สิบลบสามลบแปด
อ่ะ ผิดครับ
เฮ้ย มาแล้ว
เก้า
เก้า
โอเคครับน้องคนนี้ถูกนะครับผมนี่ครับ ตบมือ นี่ครับ wristband The Snack นะครับเพิ่งออกมาใหม่เลยครับให้น้องคนนี้ชื่ออะไรครับ
รถครับ
ชื่อรถรถเก๋งนะ
รถรถไปครับรถรถ
รถถนนโอเคน้องรถเป็นผู้โชคดีครับได้รับ wristband The Snack นะครับผม
ขอบคุณครับ
ต้องบอกน้องรถไปติดตามปาจิงโกะบ้าง
โอเคแล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนฝากกดช่องพี่ด้วยดูช่องพี่มั่งปาจิงโกะก็สำหรับวันนี้นะครับปาจิงโกะขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์ให้พวกเรานะครับแล้วก็กด subscribe ที่ใต้ล่างนี้ครับคลิปหน้านะครับอยากให้พวกเราทำอะไรนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ พี่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ถังน้ำอ่ะดูถังน้ำที่ถังน้ำ มีเปล่ามีเปล่า
ให้ ยู เอ็ม เอ็น ที วี เป็นเพื่อนของคุณ